ไม่โดน โคโนแล้วอ่ะ กูโดนอีกแล้วเลย <laughs> เหี้ยครับโคโนกูตลอดเหี้ย ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น อันนี้เหรอ Free for All Single Draft ด้วย ได้อะไรเนี่ย อีเฮียมีแต่ฮีโร่เล่นไม่เป็น เชื่อว่าต้องลองเล่นป่ะเนี่ย I need to try this one เชี่ยกดมีโป้อ่ะ เฮีย เดี๋ยวลองเล่น Snapfire Offlane แล้วกัน ฝั่งนู้นแม่งได้ฮีโร่ครบ combo เลยเนี่ย AA Clockwork combo โอ้โห แล้วแบบมีโป้ต่อหน้า Faceless Void Monkey King Ember AA นี่แหละครับ เล่นไม่เป็นฮะ ผมว่าเล่น Snapfire เล่นแต่ Support ไม่เคยเล่น Snapfire Core Dota Pro Tracker เลย เล่นเราเจอใคร ไม่รู้ว่าเจอ Faceless Void หรือเปล่า
这波不亏，666。
ตอนนี้ไม่มีภาพเลยว่าจะทำไงให้ มีโป้เล่นได้ คิดภาพไม่ออก
Right way. This ain't no hayride. He'll find his way.
แค่แต่ว่าอะไรนะ เพิ่งเห็น Single Draft Faceless Void Gold tier
On the
ชำนาญการนี่หว่า คือลองดูทีมผม ทีมผมแม่ง bronze tier หมดเลย คือแบบว่าไม่ชำนาญการ เชี่ยอะไรวะเนี่ยเขาไปสู้กันนอกเลน ไกลขนาดนั้นใช่เหรอ
That one they call my big iron.
อ๋อ เรามีไมเดนเดี๋ยวเนี่ย เพิ่งเห็น โอ้โอ Monkey roaming Monkey roaming ไม่นะ คืออยาก fight อะแต่มันล่าไปด้านนู้นพอดี ไม่
Poor.
โอ้โดดไม่ขึ้นอีก ช็อตนี้ไม่ดีเลยเหมือนเราทำเลนมาดีแล้วโอ้โหมากัน4คน buff streamer ชัดๆ
We weren't a bed.
ในช็อตเมื่อกี้ถ้ามีไฟใช่ไหมแล้วลากมาหา offlane อะ offlane ช่วยได้ไป อะไรคือเอมเบอร์มาตรงนี้ด้วยอะ ทำไมเอมเบอร์รีบมาอย่างปกติเอมเบอร์ต้องมาตอน bounty rune 6 นาทีไม่เหรอ
In you go. Pick back down. This here's my boomstick. Cha! This way, Mortimer.
ข้างล่างนี่ fight ตลอดเลยว่ะ แบบอะไรนักหนาวะ
Right good. Hold still a sec. Artillery on the move.
จัดหนักใส่ไม่ตาย เฟเสี่ยง
Lickety split.
โอ้ข้างล่างนี่คือยัดขวดยาตลอดเลยอะ แบบขวดยาไม่คุ้มแล้วยังยัดขวดยา
Oh, he's a combustion engine. Have
แบบเถื่อนไปไหน
I'll mosey on over.
โอ้โหจ่ายโคโนเลยโอเคโอเค ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
Oh, time to take the big jump.
ไม่กูรู้สึกว่าถ้าเล่น passive แล้วมันไม่ entertain พอ เล่น passive ไว้เก็บไว้เล่นเวลาเล่น rank เอาจริงเอาจังแล้วกัน มันต้องมี content หน่อยแบบโยนแบบสวยๆว้าวว้าวดู อันนี้ก็เหมือนกันสวยๆคือ DP แค่แบบโจมตีธรรมดาเว้ย DP ไม่ได้คิดว่าจะฆ่าได้
I'll refrain
จู่ๆก็ได้เฉยอะไรประมาณนี้
from Mortimer's sake. Reach for the skies. Eat up. Hellfire. I'm under a bushwhack. 4 by 4. Ain't
TP มาเลนนี้เหมือน TP มาแย่งเขาอะ
Making track. Time to get.
แหสวนว่ะอ้าวแหสวนสวย
Let's ride.
เดี๋ยวก็มาละ tower เลยรออะไรอยู่
How's my aim? Oh, we'll get
ว้าวอุ้ยจัดหนักจัดเต็ม จริงๆไม่ต้องผีก็ได้นะ ผีเก็บไว้เล่นอีก tower หนึ่งได้
I got some gut bomb.
ไม่มีปัญหา
Moving. Hot gun.
เออจริงคือแบบไม่ต้องเปิดผีก็ได้เว้ยแต่ว่าทีม ฝั่งตรงข้ามก็จัดหนักแล้ว
Like my scattergun. <laughs> Don't mind if you do. I reckon.
Take the back way.
ใช่ มันแบบว่า actor <laughs> นักแสดงครับช็อตนี้
You bet. Like my scat.
The enemy attacks your top tower.
Not rocket!
Ulti แรกกันสวย
This'll sap some of their starch. On the dusty trail.
ไอ้เหี้ยสี่ตัวนั้นมันหายหมดเลยอ่ะ
I'll enjoy the ride.
<coughs> ชาดดีครับ มาเล่นบิงกับชาดอยู่แล้ว ชาดมันทำให้ stun scatter stun
Water in the gulch.
คือ ฝั่งนู้นไม่โชว์กูก็ใจเย็น กูไม่โชว์ก็ได้
I ain't looking for what a kick. Save room for the shovels and skulls.
มันต้องบอกว่าเล็งที่ฮีโร่ตัวเองเปล่าวะ
Giddy up.
วิธีใช้งานมัน กูจำได้ หลบได้หมดเลยวะ
This way, Mortimer. How's my aim? Thanks, sweetie. He'll find his way.
แบบไม่ได้ใช้ ulti อะเมื่อกี้ ulti ล่อ ให้เขาพยายามเดินวน
Your middle tower is under attack.
Take the back way. Quick.
เพราะแฟร์หายเลย
Is under attack.
Lickety split.
ข้อดีของ travel ก็คือทำให้ตัวเดินช้าเดินไว แล้วก็ warp เติมได้
Skirmish.
40 วินาที cooldown
Look to your top tower.
เออเอาล่างเลยเขาแบบอยากได้บนมาก
Dire structures are fortified.
เฮ้ยแฟร์หาใหญ่
Invisibility!
Your top tower is under attack.
Sure.
อุ้ยอุ้ยหาแล้วหาแล้ว
Your bottom side.
โคโนด้วยว่ะ โอ้โห จัดเต็ม buff streamer เหมือนเดิมล่อโคโนแล้ว
No problem. Let's have a look-see.
ว้าว
Ow, that
ว้าว
The enemy's bottom tower has been demolished.
crap yeah.
Stop right there. Stop right there. เอ้ย โอเค ยอมแล้วกูยอมแล้ว
Hard case.
Buff streamer ครับผม Space shift หาย Every skill มันจ่ายทุกอย่างหมดแล้ว คือไม่ต้องกลัวหรอก ที่เราคุยไว้ว่า โอ้เนี่ยมีโป้เล่นไม่ได้หรอก โดนโคโน โดนนู่น โดนนี่ไอ้เหี้ยคือกูโดนหมดละ กูโดนทุกอย่างละ เฮียองค์ประกอบของชัยชนะ
To pay dirt.
ถ้าเราชนะไฟเราเข้าโรชานได้เลยเนี่ย
I'm in for it.
มันจ่ายโคโนไปแล้วสโมกเล่นได้นะ
Moving. I'll mosey on over.
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันหนึ่งตัวตามได้หมดอะมีโป้ เทมป่าดอก
Time to get.
ข้างล่างต้องการความช่วยเหลือวะ
Break out the this here's my boomstick.
เรียบร้อย
An iron.
พลิกทันที
Yeah, that's the stuff.
กูทีมเราเข้าโรชานได้พอดี
Should we hurry? Time to get.
จังหวะดีมาก อ้าวเชียร์เขาบอก มีความต้องการช่วยเหลืออีกอะ โอ้ย
Nice and easy.
รอบนี้เฟลดบอยมาด้วย
Not what you expected. Right to fight his favorite activity.
ไม่โดน โคโนแล้วอ่ะกูโดนอีกแล้วเลย <laughs> เหี้ยครับโคโนกูตลอดเหี้ย คือมีคนมากมายให้โฟกัสนะเว้ยแต่แบบต้องโฟกัสกูอ่ะ โอ้ยเชี่ย cooldown 1 วิ ดูดิไอ้เหี้ยมันโคโน ได้มีโป้ โคโนได้มีโป้ตีกูโอเคกูเข้าใจได้มีโป้มีจิส ถึงเวลาแล้วถึงเวลาเนี่ยพลังของการเคาน์เตอร์มีโป้ไอ้เหี้ย แต่มันไม่ใช่ Monkey King carry อะดิมันเป็น Monkey sup อะดิ มันไม่มี damage อะดิ ไม่ได้เดินมาเป็น auto taunt ให้หนึ่งคนแบบว่าเฮ้ยตีกูเถอะอย่าตีมีโป้เลย ที่ NP ตัวนี้มีแต่ damage อะ NP ไม่มีความสามารถปกป้องตัวเองเลย NP ลงมาปุ๊บเจอ Ember ตบตายแล้วดูจะตี NP Ember ฟรีไม่ใช่ Ember ฟรีมีโป้ฟรี
Time to dance with them what brung me.
คิดว่าบนได้ไหม
Making tracks.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Pay dirt.
ถ้าไม่มี BKB ก็ได้อยู่
I'm in for it. Say hello, Sherry.
อู้คลิปคุกกี้โดนว่ะ คุกกี้โดนคุกกี้โดนกลับมานี่เร็ว
Making peace. I wonder what sort might call this.
ข้างล่างต้องการความช่วยเหลือ
You bet. On the way. I could mosey. Slow down. <laughs> Where you going? Hey. Chin up, Jack. Now that's
เอมเบอร์มาแล้ว
I'll enjoy the ride.
เอมเบอร์เอาพร้อม BKB ด้วยรอด
On the
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมนั่นแหละ
Plenty more where that came.
นั่นแหละเล่นฮีโร่ที่มันติดมีปัญหา
By the by.
BKB คุณต้องลอง BKB เว้ย
Take the back way.
Radiant structures are fortified.
BKB หมดเมื่อไหร่ก็เจอกัน โห scatter 666เลยเหรอ
Four legs a churning.
อ๋อ 440
Let's have a look-see.
แล้วก็บวกไอ้นี่ เอมเบอร์ buyback ว่ะ เอมเบอร์ buyback นักแสดงมาแล้ว นักแสดงเข้าฉากแล้ว นักแสดงเข้าฉากแล้ว
The powder game.
นักแสดงทำคลิปไอ้เหี้ย buyback ทำคลิป
Sure as a gun.
เขา buyback ทำคลิป สุดยอดสุดยอด
On the shoot. This way, Mortimer.
โรชานมายัง ว้าว
Down no good. Oh.
โคโน for streamer เฮีย we smoke soon จำไว้ เอมเบอร์มี buyback แล้วรอบหน้า เอมเบอร์ตายแน่
Fear not your death.
Regen top Regen top ควรรีบเล่นนะเฟลซอยไม่มี BKB
Right.
มาแล้วมาแล้ว มังกี้ เอาไว้เชี่ยกดผิด
Here's the real thing.
กดผิดแต่ก็ตายอยู่
Looks like it's 12:01.
เนี่ยต้องไปแล้วต้องไปแล้วเนี่ยตอนนี้ต้อง pick off ละ
Take the back way.
ไปกัน4คนไป4 คน
Time to get.
Your top tack.
Let's have a look-see.
Eat this, ready?
กิมเมอร์กิมเมอร์
Packing iron. By the by.
โรชานยังไม่มานะ
On the dusty trail, hunting bounties. And easy.
ข้างล่างข้างล่างเฟลเลสวอย
Christmas! He'll find his way. Grab the apple. Get a load of this.
โอ้ ไม่ทัน
This way, Mortimer. Sure.
ตอนนี้น่าต้องหาค่าเฟลเลสวอยก่อน ไม่งั้นแพ้ teamfight
Fine as gravy.
คือยากว่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยซ้ายเราไม่มีสามเหลี่ยมใช่ ไหมเขาจะเข้าโรชัน
Giddy up.
ตอนไหนก็ได้ เฟลเลสวอยยัง
I'll mosey on over.
ไม่มี BKB
Blast you good. Oh, <laughs> nice. Bullseye! I let my
โดนละ
fight for the activity. Oh! I reckon he's straight with love in the fires of his belly. Lickety split. Should we hurry? Oh! Easy. We're all
Even
Not the strongest enemy.
เขาจี้จัง
Not gonna happen.
เห็นกูคือแบบจี้ เฮียมีโป้ที่มันควรจะโดนเคาน์เตอร์แม่งไม่โดน
On the shoot.
ไฟกลางไฟกลาง
Welcome up, Mortimer.
มีโป้เราโดนไอบาสรอดยากอยู่
Well, he. Ready on the hurricane.
กูแบบจับได้ก็จริงอะไม่มี damage
Oh! Well,
โอ้กำลังจะง้างปืนเลยอะช็อตเมื่อกี้ ถ้าง้างปืนได้ก่อนคือไม่ตาย อ้าว บายบายด้วย
happy to skip. Hold on.
อ้าวไอ้
You wanna be
เชี่ยกู warp ลงมาลง creep ตรงนี้เหรอ warp แบบอ๋อ auto taunt
on
คือตอนแรกตั้งใจจะ warp แถวๆนี้เว้ย auto taunt ไอ้เหี้ยต้องตี creep ก่อน
Moving.
เหี้ยพลังของ auto taunt ตี creep
Don't need roads.
ต้องตี creep ก่อนนะ เสียเวลาไปหนึ่งฮิตเท่านั้นเอง
Down, bushwhackers. Coming.
Coming for it.
One they call my <laughs> high caliber.
เออป้าโดดมา
I quit your belly aching.
ละ
To pay dirt.
มีคนตาย1 นาทีครึ่ง2 คน
Get along. Smoking hot. Well, he.
ขอนักแสดง AA หน่อยครับ นักแสดงร่วมประกอบฉากครับผม ขอแบบดูเท่ๆหน่อย
Time to keep
เอ๊ เห็น รู้
on the shoot.
จะทำแบบนี้ เออ รอบนี้มันไม่เหมือนเดิม
Force feed guns.
เออ รอบนี้มันไม่เหมือนเดิม รอบนี้มันไม่เหมือนเดิม
Reach for the
ขอนักแสดง Faceless Void ประกอบฉาก เออ สวยงามมาก นักแสดง Faceless Void
Fats in the fire. Too late for you.
นั่นแหละนักแสดง Faceless Void ถูกต้องแล้ว มันต้องเป็นแบบนี้แหละ
Sure as a
ว้าว ในที่สุด
artillery on the
กูก็ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป
Target. Meet the equalizer. Mortimer will get us there.
ไม่ถึงไม่ถึงวูคงไม่ถึง
Don't rush
ไปถอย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 
these roads.
ย้ายเลนย้ายเลนย้ายเลนเขาจะเกิดแล้วช่างเลนช่างเลนมันเลนไม่สำคัญ
In the powder game.
เอาฉาดให้เดดโปรเฟต
I could mosey.
เอมเบอร์มานะเอมเบอร์มา
What?
อุ้ยเฮียมันฟันพอดี
Don't mind if you do. Hey, Mortimer.
โอ้ hook shot สวนเลย
Now that hurt.
เฮีย auto hatred ชิบหาย
Oh! Water in the
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้ารู้ได้ยังไงอะ
Let her go. Personal blast. Oh, nice. I'll enjoy the ride.
คือ โฟกัสเข้ามามันรู้
What do you need?
คุกกี้หยับสวยๆ
Hacking iron. Have a belly full. I reckon. Lickety split. Like my scattergun. <laughs>
เมื่อกี้เฟลสวอย ใช้โคโนยัง
Four legs are turning. Oh. He'll find his way.
เกมนี้กูแบบหลบโคโนได้กูฟินละ mission complete
On the dusty trail.
เราจะโดนกลั่นแกล้ง
On the prod.
Making tracks.
The enemy's top tower brought to ruin. The enemy's top barracks has fallen.
Nice and easy.
Enemy's middle tower has fallen.
BKB ใช้เกมหน้า
Fire.
โอ้มันไม่นะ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 ใจเย็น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 
Get a load of this.
ไม่นะใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ย โอ้
Mosey on over.
เดินมาเล็งมาเลยไม่นะไม่เด็ดขาดไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่า GG ครับ GG
Well done. You're worth 10 of those idiots, Mortimer.
เหี้ยเมื่อกี้กำลังง้างเลยดีว่าโดนใบไปก่อน นักแสดง Faceless Void ทำให้การเล่นของเราออกมาดูดี ไม่ใช่อะไรคือ Faceless Void มันไม่ค่อยได้ทำอะไรในเลนเนี่ยฮีโร่มันอะ Snapfire มันเลยผ่านเลน โอ้ โอเคขอบคุณมากครับทุกคนที่แวะมาจอยกัน หมดช่วงโดตาละ